เช็คดวง ความสุข การเงินการงานความรักกับหมอดาวนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์ในปลายสัปดาห์ตั้งแต่วันที่ 25 ถึงวันที่ 1 ดวงชะตาของท่านจะเป็นอย่างไรนะคะ ความสุขของคนวันอาทิตย์จะมาจากทิศทางไหนนะคะ หรือว่านะคะการเงินการงานเนี่ยจะไปทิศทางไหนมาฟังไปกับหมอดาวนะคะ ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะ ปลายเดือนนี้นะคะ ตั้งแต่วันที่5 25 ถึงวันที่ 1 นะคะ ดวงชะตาของท่านจะเป็นอย่างไร ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ค่ะ การงานความรักโชคลาภ การงานนะคะ มีความวิตกกับการงานกับบริวารนะคะ ใครมีบริวารช่วงนี้นะคะ บริวารอาจจะทำงานไม่ตรงใจเรานะคะ หรือว่าใครที่ทำงานในองค์กรนะคะ ที่มีเพื่อนร่วมงานเยอะๆคำพูดของเพื่อนร่วมงาน หรือว่าเจ้านายจะทำให้คุณน้อยใจวิตกกังวลเรื่องงานเล็กน้อยนะคะ สัปดาห์สุดท้ายของธันวาแล้วอย่าคิดมากนะคะ มาดูเรื่อง การเงินนะคะ การเงินของท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ในตั้งแต่วันที่ 25 ถึงวันที่ 1 มกราปี 67 นะคะ การเงินของท่านก็ยัง นิ่งอยู่รายรับรายจ่ายเสมอตัวนะคะอ่ะมาดู ความรักบ้าง ความรักนะคะ คิดเรื่องเก่านะคะ อาจจะมีปัญหาเก่าๆที่ยังไม่เคลียร์หรือว่าเคลียร์กันไม่จบนะคะสำหรับคู่รัก ส่วนบางท่านนะรอแฟนเก่า คิดถึงแฟนเก่า รอแฟนเก่ามางอนะคะ วันอาทิตย์บางท่านนะคะ ยังอยู่กับความรักที่ ไม่หวานเนาะส่วนคนมีคู่แล้วนะคะ พูดกันน้อยลงอยู่ใกล้เหมือนอยู่ไกลนะคะ น้อยใจกันหรือว่าไม่เข้าใจกันให้รีบเคลียร์นะ ปี 67 ขอให้ปีที่ให้เป็นปีที่ดีของเราทุกอย่างให้มันทิ้งไว้ปีนี้นะคะ อะไรที่มันน้อยใจกันไม่เข้าใจกันให้เปิดใจคุยกัน อย่าหันหลังคุยกันนะคะ ส่วนนะคะ การเงินนิ่งเนาะ การงานมีความวิตกกังวลกับเพื่อนร่วมงานหัวหน้างานนะคะ ลูกน้องบริวารอาจจะทำงานไม่ตรงใจเราทำให้เราไม่สบายใจนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวก็ผ่านเนาะเป็นสัปดาห์เดียวแค่ 25 ถึงวันที่ 1 เดี๋ยวก็ผ่านนะคะ คนวันอาทิตย์นะ หมอดาวเป็นกำลังใจให้ มาดูเรื่อง โชคลาภกันบ้างนะคะ โชคลาภเนี่ยนะคะ ต้องปฏิบัติธรรมสวดมนต์เก่งหน่อยนะ ถึงจะมีโชคนะคะ เซนส์คุณหรือความฝันเท่านั้นนะคะ ที่จะเป็นสื่อนำโชคของคุณนะคะ เลขมงคลของคนวันอาทิตย์นะคะ 182 และก็ 9 นะคะทำบุญเสริมดวงด้วยการนะคะ ช่วยเหลือหมาแมวเล่ร่อนนะคะ หลงทางมาอย่าไปทำร้ายเขานะ ให้อาหารนะคะ เมตตาสัตว์ค้ำ จุนโลกนะจ๊ะ เมตตาธรรมค้ำจุนโลก โอเค หมอดาวพูดผิดนะ แล้วก็ทำบุญด้วยการเติมน้ำมันตะเกียงไหว้พระสวดมนต์นะคะ เป็นการเสริมดวงของท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ สีมงคลของท่านนะ สีขาวนะคะคุณสีขาวหรือสีขาวมุกนะคะเป็นสีมงคลของคนวันอาทิตย์ในสัปดาห์นี้นะคะ ระวังสุขภาพนะคะเรื่องความคิดอย่าคิดมากนะคะแล้วก็ ให้ระวังเรื่องสายตาค่ะดูแลสุขภาพด้วยนะคะปลายปีนี้หมอดาวขอให้คุณนะคะมีความสุขนะคะแล้วก็นะคะขอให้ผ่าน ปีใหม่ไปขอให้ปีใหม่เข้ามาเป็นปีที่ดีของคุณค่ะนะคะ โชคดีนะ